สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยลมแห้งแห้งเลย <laughs> ตอนลงมาตั้งกล้องตั้งโต๊ะแรกๆมันมันก็ห่มดีเลยพี่น้อง โอ้ตั้งไปตั้งมาลมแห้งแดดกระซองเอ้าพี่น้อง ไหนๆก็ได้ไหนๆแล้ว มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ได้ก้อยขมมากวันนี้โอ้ยจัดเมนูโปรดบ่ค่อยได้กิน โอ้พี่น้องลมแห้งอีก <laughs> กับต้ม ต้มขมๆให้มันเนี่ยกินข้าวนำ มาพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผม เราโดนแห้งสีแดดไปเรื่อยโอ้ยตอนลงมานั่งห่มดีดีตั้งโตไปโตมา <laughs> บ่ได้กินโดนบ่ได้กินโดนก็ดีกลับมาบ้านพี่น้องเอ้ยมานั่งกินในสวนกับปวดแม่เรา เดี๋ยว บ่ค่อยได้กินปานใดพี่น้อง หม่องขายของมันกาบคือว่าแหละบ่ค่อยมีหม่องนั่งหม่องหยัง โอ้พี่น้องมืดก็ได้เด้อ แกงก็เก็บอยู่สวนแม่ ผักหอมก็เก็บมาจากสวนสดๆเลย ต้มขมเปื่อยๆ เข้ากันปานเนี้ย แดดก็ซ้อ <laughs> ตอนมานั่งตอนแรกๆห่มดีๆเลยพี่น้อง นั่งไปนั่งมาแดดงำ ก็หอมเก็บมาสดๆหอมดีขนาด ตั้งเสียงสนุเบาน้ำ ใช่มานั่งกินอยู่สวนข้าวโพด ดีๆแดดมันส่องซ้ำ ยามเพิ่นบ่ล่มก็ดีอยู่เด้อพี่น้อง อืม แดดส่องแฮง แดดส่อง ตอนมาตั้งโต๊ะนี่พอดีพอดี เพื่อตั้งแล้ว แดดส่อง มุดกินในป่าข้าวโพดนี่นะ หอมบัวก็มีเด้อพี่น้อง หอมบัวหอมซี่ แกงก็ได้งอกๆแงกๆงอกงามไปถ่ายพอแล้วไปขาย แต่ลูกซี่หอมหอม เห็นบ่พี่น้อง ได้บรรยากาศจังนึง มืดใส่กันเนาะโลดโอ้ สาได้ก้อยมาสู่พี่สู่น้องแซ่บๆ เอ้ยหุงส้ม กำโกกซ้ำเอา ใส่ใบบักแตงเลยพี่น้องฮอดใบบักแตง แซ่บได้บรรยากาศ เดี๋ยวอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ลมแห้งครับ ลูกน้องก็นั่งเฝ้าอยู่พี่น้องเอ้ย ลมแห้งหลาย ขออนุญาตปิดคลิปเขาไว้ก่อนพี่น้อง เขาเย็นไปแล้ว นั่น สังขอแม่ระหว่างนี่ ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยเพิ่นบ่กินเนื้อแล้วก็บ่กินดิบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ลาบขมต้มแซ่บ ก้อยขมๆนี่แหละเนี่ย ต้มก็ขมเหมือนกัน ก็นั่งกินอยู่ป่ากับโพดแม่เล่าแต่ว่ามันนี่ล่มเพียง ตอนที่มาตั้งแรกๆนี่มัน มันโฮมดีเลยเด้พี่น้อง <laughs> ใจตั้งได้ตั้งไปตั้งมาโอ้แดดกระตอง ก็จักสิง่ายจังได้อีกก็เอาเอาก็เอามามืดๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะล่มก็แห้ง ก็ทุลักทุเลเนี่ยจักหน่อยก็ขอตรวจขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะครับเนาะเบิ่งมาสำบายหูสำบายตาแดดกระซอง กินเสียงดังกินมุ่มม่ามกะขอตรวจขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ กะคือเก่าครับผมผิดพลาดกะขออภัยผิดใจก็ขอโทษหลายๆถ้ามักและชอบกะได้โปรดได้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ส้มตำหุ่มตะขบน้ำเลยเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ